สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ แล้วก็2คันวันนี้นะคะ แน่นอนเลยนำเสนอนะคะเป็นรถ ISUZU D-Max ตอนเดียวนะคะ2คัน 2 สไตล์ 2 รูปแบบการใช้งาน แต่ว่าหลากหลายประโยชน์แน่นอนนะคะ วันแรกเขาไปค่ะคันแรกของเรานะคะ วันนี้จะพาไปชมนะคะ เป็นรถคอกนะคะสำหรับ D-Max รถคอก พร้อมคอกพร้อมเพลานะคะ แถมแบบว่าแน่นๆเลยบรรทุกหนักได้แบบว่าเป็นตันๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันที่คันแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ ISUZU D-Max นะคะ 2.5 ตัว S นะคะ รถปี 2014 ราคานะคะอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ จัดจ้านมากๆนะคะ ทางด้านคุณภาพการบรรทุกนะคะ หรือว่าคุณประโยชน์หลากหลายนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ครบเซตนะคะ พร้อมหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคอกนะคะ บรรทุกได้เยอะรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ แล้วก็ล้อแม็กคู่หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาชมดีกว่า สำหรับกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบพลาสติกนะคะ สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์นั่นเองเนาะตาไฟดวงใหญ่นะคะ นี่มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็สำหรับล้อคู่หน้านะคะ เป็นล้อแต่งนะคะ สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคู่หน้า แล้วก็ล้อหลังนะคะ แน่นอนเป็นคู่บรรทุกนะคะ คู่หลังบรรทุกเป็นล้อกระทะแบบว่าใหญ่ๆเลยนะคะรองรับน้ำหนักให้ดีเยี่ยมมากๆแล้วก็ทางด้านประตูนะคะ มาพร้อมกับกันสาด1ชุดนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นสีดำนะคะ นี่ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคอกของเรานะ เป็นเหล็กทั้งคันนะคะ จะมีทั้งหมด9ชั้นนะคะสำหรับคอกอันนี้นะคะ บรรทุกน้ำหนักได้เยอะนะ บอกได้เลยว่า ใครที่กำลังมองหานะคะ รถใช้งานวิ่งล่องวิ่งร่วมนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย เข้ามาชมกันเลยนะ มาทดลองขับมาดูกันได้นะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเนี่ยนะคะ จะเป็นแต่งโครเมียมแบบสวยๆนะคะล้อกระทะบรรทุกแน่นอนเลยอย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกนะคะ นี่แล้วก็มาดูนะคะแหนบของเขานะคะ เป็นชั้นเลยนี่เห็นไหมเอ่ย เสริมแหนบพร้อมนะคะ โช้คพร้อมแล้วก็เพลาพร้อมเลยนะเดี๋ยวจะพาไปชมทางด้านท้ายแล้วก็ราวกระบะนะคะ ตรงนี้มีที่ร้อยเชือกให้ด้วยนะคะสำหรับราวกระบะนะล้อมรอบเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้างซ้ายข้างขวาหรือจะเป็นด้านหลังเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าครบจริงๆนะ แล้วก็สำหรับเหล็กนะคะเหล็กคอกเหล็กบรรทุกเนี่ยนะคะ มีนี่เลยนะคะ มาให้ถึง3คันนะคะสำหรับยึดท้าย นี่แบบนี้นะคะ4ขั้นเลยนะคะ ข้างบนอีก1ขั้นเดี๋ยวขอแผ่นกล้องให้ดู นี่นะคะ นี่นะคะ4คอก4ชั้นเลยนะคะสำหรับการยึดหลังนะคะ นี่เฮ้ สุดยอดเลยค่ะนี้ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าราคาจริง ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะลืมบอกนะสำหรับ ISUZU D-Max เครื่อง 2.5 นะคะ ตัว S รถปี 2014 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาทอีกนะนี่ แล้วก็สำหรับล้อนะคะสำหรับล้อแหนบคอกนะคะเดี๋ยวจะแพนให้ดูเนาะ นี่แล้วกันอ่ะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ ให้ชมกันเลยนะ นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ชมได้เช่นกันนะคะ นี่ พร้อมเลยนะคะคันนี้ใครสนใจก็เข้ามาชมกันได้มาทดลองขับได้มาดูที่สาขาของเราได้เลยนะคะ ฝากไว้ละกันสำหรับ1คันนี้เลยนะคะ มาแบบพร้อมเลย ล้อบรรทุกคู่หลังนะคะล้อแต่งคู่หน้าสวยๆเดิมๆทั้งคัน เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะคะสำหรับห้องเครื่องของเรานะคะ บอกเลยว่าดูแลเป็นอย่างดีมากๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะหรือว่าจะเป็นการถ่ายของเหลวนะคะ ปรับเปลี่ยนดูแลวัสดุต่างๆเนี่ยนะคะ เราเช็คให้หมดเลยทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นชิ้นอะไหล่หรือว่าคุณภาพนะคะ ของยางของพลาสติกหรือว่าของอลูมิเนียมอะไรเนี่ยคือเราเช็คหมดเลยนะคะ ตรวจสอบเป็นอย่างดี เพราะว่าออกรถไปเนี่ยนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ไร้กังวลนะ การันตีได้นะคะ โครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะ นี่คันนี้เดี๋ยวให้พาไปชมภายใน สำหรับภายในนะคะ D-Max ตัว S รถปี 2014 นะคะ นี่เป็นวิทยุเดิมๆนะคะ ฟัง MP3 ได้ CD ได้นะคะ วิทยุได้นะคะ ได้หมดเลยนะ นี่ แล้วทางด้านคอนโซลหน้านะคะ นี่ ทางด้านคอนโซลหน้าเนี่ยมีช่องวางของให้ด้วยนะคะ1ช่องนะคะ แล้วก็ทางด้านจอวิทยุเนี่ยเห็นไหมเอ่ย มีบอกหมดเลยนะคะ ไอคอนหรือว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ เวลามีบอกแล้วก็แอร์เนี่ยสามารถปรับได้ตามระดับเลยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างจะมีช่องวางแก้วน้ำให้1ช่องนะคะ มีช่องกระจายไฟนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ เบรกมือนะคะ เบรกมือนี่นะคะเพลารอยนะคะ จะไม่มีเบรกมือนะ เวลาเราจอดนะคะ เราใส่เกียร์1ไว้นะคะ จะปลอดภัยเลยก็ safe ไว้อย่างหนึ่งนะคะนี่ แล้วก็สำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีเทานะคะ ตัวเบาะคนนั่งกับคนขับเนี่ยแยกกันเลยนะคะ ปรับได้ตามสรีระตามคนขับเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยเป็นประโยชน์ต่อคนขับขี่มากๆนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเกินราคานะคะสำหรับ D-Max ตอนเดียวคันนี้นะคะ ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ปรับกระจกนะคะด้วยระบบไฟฟ้าเลยนี่ ใครสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีทีมงานคอยให้รายละเอียดแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะว่าถามไปจะไม่ได้ข้อมูลนะคะ ได้ข้อมูลแน่นอน หรือถ้าเกิดว่าใครสนใจก็โทรสอบถามสายด่วนสายตรงเลยที่เบอร์ 0854255558 นะคะ ฝากไว้1คันนะคะสำหรับรถคอกอันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีว่าส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะส่งเดือน <coughs> ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคา 290,000 399,000 บาทนะคะสำหรับ D-Max เครื่อง 2.5 ตัว S คันนี้เลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันดีกว่านะคะสำหรับ D-Max ตอนเดียว 4x4 ของเรานะคะ อีกหนึ่งรูปแบบการใช้งานนะคะ แล้วก็หลากหลายประโยชน์นะคะคันนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตาไฟดวงใหญ่มากๆนะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วย อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ล้อเขาเป็นล้ออลลอยเดิมๆนะคะ จากศูนย์เลย สภาพยางเกรด A นะคะล้อใหญ่มากๆนะ ขนาดยางก็อยู่ที่ นี่เลยนะคะ 25/65 R17 นะคะสำหรับขนาดยางนะคะล้อใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวให้โฟกัสนิดนึง นี่นะคะสำหรับขนาดยางนะคะรับประกันว่ายางใหม่สภาพเกรด A พร้อมใช้งานสุดๆนะคะมือเปิดเป็นสีดำนะคะกระจกมองข้างก็เป็นสีดำทางด้านหลังนะคะคันนี้จะมาพร้อมกับราวจับทางด้านหลังรถนะคะแล้วก็มาพร้อมกับที่ร้อยเชือกนะคะรอบกระบะเลยนะคะรอบคันแน่นอนนะ นี่สวยๆเดิมๆนะคะเหมือนกันเลยนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาทเช่นกันนะคะสำหรับรถตอนเดียวนะคะใครอยากได้แบบไหนแบบ 4x4 หรือว่าแบบเป็นรถคอกพร้อมบรรทุกนะคะรีบมาจัดได้เลยนะคะยิ่งโปรโมชั่นเดือนนี้ดุเดือดมากๆนะคะเป็นโปรช่วยผ่อน8เดือนนี่นะคะสวยๆแจ่มๆนี่มาดูทางด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับทางด้านท้ายนะคะมีราวจับเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทางด้านเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะคะมาพร้อมกับยางอะไหล่ด้วยแล้วก็ช่วงล่างนี่นะคะสูงมากๆแน่นอนเลยว่าไปได้ทุกที่ทุกพื้นถนนนะคะรองรับทุกสภาพนะคะการใช้งานบรรทุกแบบว่าได้แบบสารพัดจริงๆนะคะสำหรับ 4x4 นะคะระบบการขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยนะคะถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เข้าไร่ที่ไหนเนี่ยสบายเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่อง สำหรับห้องเครื่องของเรานะคะวัสดุอุปกรณ์เดิมๆโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะคะไม่มีการสลับ สับเปลี่ยนใดๆแน่นอนนะคะรับประกันแล้วก็น็อตนะคะไม่มีการขันเลยสักนิดเดียวนะคะให้ชม นี่นะคะ แน่นอนจริงใครสนใจมาชมได้นะคะทั้ง ภายในช่วงล่างทดลองขับก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับภายใน D-Max คันนี้นะบอกได้เลยว่าใหม่จริงๆสีดำทั้งคันเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะสำหรับเบาะหนังเนี่ยก็แยกสำหรับเบาะหนังนะคะเบาะฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยแยกเป็น2ส่วนนะคะแบบนี้เลยปรับได้ตามสรีระอีกแหละนะคะนี่ปรับได้นะคะเดินหน้าเดินหลังได้สบายเลยนะคะ นี่ นะคะ สะดวกสบายสุดๆแล้วก็ด้านฟังก์ชันวิทยุเนี่ยบอกได้เลยว่าครบเครื่องครบครันมากนะคะนี้สามารถทัชสกรีนได้นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะเล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันนะคะ เปิดมาปุ๊บนะคะพบกับฟังก์ชันสุดพิเศษเชื่อมบลูทูธได้นะคะหรือว่าจะเป็นสาย AUX นะคะหรือว่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆเนี่ยมีหมดเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันดับแรกนะคะมาพร้อมกับDVD นะคะสำหรับการเล่นนะคะนี่เดี๋ยวให้ชมกันเลย นะนี่นะคะสำหรับ DVD นะคะเราก็จะมีเป็น USB นะคะ SD card หรือว่าจะเป็นทางด้านโทรศัพท์นะคะเชื่อมต่อได้แล้วก็ทางด้านวิทยุนะคะแล้วก็สัญญาณเข้าพวกสายแจ็คหรือว่าจะเป็นบลูทูธ F-Cam นะคะการติดต่อกล้องหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะได้หมดเลยนะคะสำหรับฟังก์ชันแล้วก็อีกอันหนึ่งคือจะเป็น AUX แล้วก็การตั้งค่าเนี่ยสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะคะเป็นภาษาไทยเล่นง่ายแล้วก็ เหมือนแบบเล่นไม่ยากด้วยนะคะเป็นภาษาไทยบอกหมดเลยนะคะนี่ สะดวกสบายล้ำสุดๆให้ฟังวิทยุเครื่องเสียงดังฟังชัด นี่นะคะ เป็น USB นี่ต้องเสียบเข้าก่อน DVD นะคะ หรือว่าจะเป็นบลูทูธ ก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธปุ๊บนะคะ สามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้เลยนะ เราสามารถหารายชื่อนะคะ หรือว่าเล่นฟังก์ชันของโทรศัพท์ได้นะ นี่ปุ่มปิดกดทีเดียวปุ๊บปิดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับแอร์นะคะ ปรับได้แบบทุกระดับเหมือนกันนะคะ ทั้งความเย็นแล้วก็ความแรงนะคะ แล้วก็อีกจุดสำคัญนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยตรงนี้เลยนะคะสำหรับข้างๆช่องกระจายไฟนะคะ การขับเคลื่อนแบบ2ล้อ4ล้อนะคะ เป็นแบบ 4H แล้วก็ 4L นะคะ นี่เลย low high นะคะ แน่นอนรองรับทุกสภาพถนนนะคะ ใครที่แบบว่าต้องการขับหรือว่าอยากใช้งานฟังก์ชันไหนเนี่ย สามารถหมุนปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะนี่ แล้วก็คันนี้นะคะสำหรับทางด้านโซนกลางเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แบบนี้เลยมีเบรกมือนะ นี่สวยๆแจ่มๆนะคะ นี่ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเกินราคาจริงๆสำหรับรถตอนเดียวนะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ อันนี้เป็นVGS เหมือนกันเลย <coughs> ทั้งคู่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบ D4D ส่วนคันนู้นนะคะ เครื่อง 2.5 ก็จะเป็นตัว S นั่นเองนะคะ นี่2คัน2สไตล์ 2 รูปแบบการใช้งานนะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นี่นะคะขอฝากไว้นะคะสำหรับ2คันวันนี้เลยนะคะ รถตอนเดียวนะคะส่งสบายๆราคาเบาๆแล้วก็หลากหลายการใช้งานหลากหลายประโยชน์หลากหลายคุณภาพนะคะ ใครแบบว่าต้องการแบบไหนเนี่ยต้องรีบเข้ามาชมเลยนะคะ ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 300,000 ปลายแล้วก็ส่งอยู่ที่ 7,000 ทั้ง2คันเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเกมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ รอชมนะว่าน้องเกมจะมีรถสวยๆนะคะ ราคาสบายๆหลากหลายคุณประโยชน์แบบนี้นะคะ มาให้ชมกันอีกสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ